นี่อีน้อยๆ นี่มันอยากส้มเนาะ
โอ้ย อยากส้มหยังล่ะ
ข่อยว่าอยากตำกล้วยแล้วอ้าย บักนาวน้อยๆ นี่หอมๆ นี่
ห่วย
เนียนจนบวบเบิดแล้วนี่
กล้วยหยังตำ
โอ้ย จักสิว่าเด้อ ถามมันเบิ่งติล่ะ
กล้วยหยังก็ได้อ้าย เอากล้วยหยังก็ได้ เอามาเลยตอนนี้
เฮ้ย เฒ่า
หยัง
ข่อยแนมเห็นบักนาวน้อยแล้วข่อยอยากอันนี้เว้ย ว่าบ่ นางอ้อย ว่าคืออ้ายบ่
บักนาวน้อย
มึงบอกพี่นางโทรไปหาแนวมาเฮ็ดกินไว้
บ่ บ่อยาก
สู่น้องกินไว้
บ่ บ่อยาก
ข่อยว่า
ข่อยว่า
บ่อยากแล้ว นั่นมันสูสิใส่เนาะ
โอ้ย
เอา
ใส่กูเลย
นั่งคุยหยังกันคืออยู่หลายคนเลย
นั่งเล่นซื่อ
ๆ ไอ้บุญจันทร์นั่ง นั่ง นั่ง ไอ้บุญจันทร์นั่งก่อน
เฮ้ย เจ้าสินั่งไสล่ะบาดนี้
โอ้ย ข่อยนั่งใกล้ๆ เมีย
เจ้า เจ้าภาพเจ้า
นั่งใกล้เมีย
เออ
พากันนั่งเฮ็ดหยัง
นั่งคุยกันเล่นซื่อ
ๆ ไปหาส้มหาแซวมากิน
ไปกินส้มว่าซั่น
ไผอยากส้ม อยากส้ม
โอ้ย นี่อีน้อยๆ นี่มันอยากส้มเนาะ
โอ้ย อยากส้มหยังล่ะ
ข่อยว่าอยากตำกล้วยแล้วอ้าย บักนาวน้อยๆ นี่หอมๆ นี่
ห่วย
เนียนจนบวบเบิดแล้วนี่
กล้วยหยังตำ
โอ้ย จักสิว่าเด้อ ถามมันเบิ่งติล่ะ
กล้วยหยังก็ได้อ้าย เอากล้วยหยังก็ได้ เอามาเลยตอนนี้เนาะ นี่นะ
โอ้ กล้วยหยังก็ได้
เจ้าตำ เจ้าตำ
โอ้ย เดี๋ยวไปจัด
กล้วย กล้วยเด้ออ้ายเด้อ กล้วยเด้อ กล้วยหยังก็ได้ กล้วยหยังก็ได้
กล้วยสิพอหาได้อยู่ดอก กล้วยนั่น อยู่เฮือนปลูกก็กล้วยหลายอยู่
จัดมา จัดมาอ้าย
ไปหาของเฮาเดียว บ่ยาก ว่าแต่
ถืกคนแล้ว ใส่ถืกคนแล้วบัดนี้
อยากหยังไปจัดมาให้เลย
ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่อง
ได้เรื่องแล้วบัดนี้ได้กินแท้
เหลือคนตำได้บัดนี้
โอ้ย อย่ามาใส่กูนะสุ กูบ่อยาก กูบ่อยาก
ให้นางเล็กตำก็ได้
เออ
เออ นางเล็กตำ นางเล็ก นางเล็กตำเป็นอยู่บ่ ตำบ่เป็น บ่ได้กินดอก เจ้านั่นล่ะคือเก่า
เจ้าละพี่นาง
แล้ว
เออ
เอ้า ข่อยเป็นผู้หาบักนาวมาแล้ว
โอ้ หมู่สูสองคนอ้ายน้องใส่กูดีแฮงเนาะ
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเอากล้วยมาก่อน พอดี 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 เดี๋ยวจะไปเก็บใบบักยมมาไว้ก่อน
เออ กินกับตำกล้วยคือ
เก็บใบบักยมก่อนคือเดียว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
จันมาแล้ว ด่วนทันใจแฮง
โอ้ย เรื่องกล้วยกล้วยบ่ต้องห่วง
โอ้ แล้วได้ฮอดกล้วยสุกมาแกมเผ็ดพร้อม
มาแกมเผ็ดอยู่ไส กล้วยมาตำนี่
กล้วยมาตำ
เอากล้วยมาตำ เพิ่นว่าเอากล้วยมันหยังก็ได้ นี่คือกล้วยมาตำตัวละนี่ ตำเบิดเลย ยังสิอิ่ม
มันสิตำได้อ้าย โอ้ มันเป็นกล้วยตำนี่ นี่มันสุกเลยนี่
เอา บ่ฮู้แล้วว่าเอากล้วยหยังก็ได้นี่ พอแต่กล้วยสุกที่อยู่หั่น
อ้าว
มันสิตำได้
ใบบักยมเก็บมาแล้วนี่
บ่ฮู้แล้วว่ากล้วยหยังก็ได้
มันก็เละพอดีที่มันมาสิได้ยำจะได้ยังไม่ได้คืนรสคนนั้น
ตำบ่ได้บ่
มันตำบ่ได้
อ้ายเอ้ย
สุกบ่ได้นี่
โอ้ย บ่ฮู้แล้วว่ากล้วยหยังก็ได้
ข่อยนั่นหมายถึงกล้วยดิบ นี่มันเป็นกล้วยดิบ
เอากล้วยดิบ
หยังก็ได้ เอามาตำ
โอ้ย บ่ได้กินอีกดอก ซั่นว่าสิไปทำคะแนนจักหน่อยก็บ่ได้ติซั่น
โอ้ย
โอ้ย บ่ได้กินดอก ตำกล้วย
ว่าแม่นสิเอามาแกมแก้เผ็ด เพิ่นละว่าเอากล้วยนี่มาตำ โอ้ย บ่ได้กินดอกสู อยากได้